ไลฟ์สด <laughs> เขาไม่ยังไงต้องหาตังค์ ท็อปแฟนขอต้อนรับสู่แชทสด อย่าลืมรักษาความปลอดภัยของคุณและ
I wanna try.
ของชุมชนเพิ่มเติม
ไม่กิน ต้องทิ้งขยะ
ล้างก้นลูกเด้อ
Hello. Oh no.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไลฟ์สดนะครับ
ไลฟ์สดนะครับ
โดเนทหน่อยนะครับ
โดเนทด้วยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อขนมครับ
ไม่มีตังค์ซื้อขนมครับ
<laughs> เก่งเหรอ ยังไม่มีคนเข้ามาชมเลยลูก มาแล้วจ้าสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
โดเนทหน่อยครับ
อะไรไหมครับ
ไม่มีตังค์กินขนมครับ
ไม่ไปจังแค่ขนมครับ
พ่อเอาตังค์ไปซื้อเหล้าหมดแล้วครับ
ไปเต็มเจอขนมครับ
ชื่อชินจังนะครับ
เรียนจังครับ
นี่คุยดีคุยดีคุยดีจังสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ชื่อชินจังนะครับ
ขอชินจังก่อนค่ะ
ขอตังค์หน่อยครับ
ขอตังค์เลยครับ
ไม่มีตังค์กินขนมครับ
ได้ดีตังค์กินขนมครับ
ไปแล้วขอตังค์ปุ๊บไปแล้ว เฮ้ยยูทูบ กูบ่ไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
กงมา
จังมีคนดูแล้วจังสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ชื่อชินจังครับ จังมีคนดูแล้ว3 คนแล้ว คอมเมนต์หน่อยครับ
ก็ไม่เลยครับ
เหงามากครับ
เหงามากครับ
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนครับ
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนครับ
ถึงไม่อยากไปก็ต้องไปครับ
ไปเดี๋ยวทำไมบ๊ายบายครับ
Hey, wait, where are you going? I know. What are these?
Q R.
Maybe George would like some dinosaur juice.
แบ้ดิจังแบ้ดิ
แบ้
แบ้แลบลิ้นด้วยแบ้
Five cherries.
Strawberries, cherries,
One peach, half a pineapple, slice of melon, and something else. What is it? A carrot?
กดไลค์หน่อยครับ